ก็สนุกมากค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำงานกับพี่ๆที่เก่งมากๆ แล้วก็ทีมงานที่น่ารักมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ก็
แม็กเป็นไงบ้างเรื่องแรก
ครับรู้ <laughs> เอาจริงเอิ่มดีใจมากเลยครับที่ได้บทเป็นคนฝรั่งเศสอะคือผมเรียนมาที่อังกฤษเราไม่เคยใช้เลยครับภาษา เรารู้สึกว่าผมได้กลับไปอังกฤษไปเจอเพื่อนแล้วก็ได้เล่นหนังนี่คือแบบโอ้โหแบบ dream come true เลยครับก็รู้สึกดีมากเลยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในกองเนี้ยที่ผมชอบมากเพราะว่า <coughs> เป็นวัยรุ่นกันหมดเลย แล้วเวลาเราไปด้วยกันเนี่ยคือมันเหมือนแบบว่าเราทำงานแข่งกับเวลาด้วย แล้วก็ที่อังกฤษเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเขาจะเป๊ะมากเรื่องเวลา เกินไปแค่นาทีเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำงานที่ค่อนข้างเป๊ะกับกับเรื่องของเวลา แล้วก็ค่อนข้างมีความท้าทายกับเวลา เพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเราจะพยายามคิดว่า take นั้นคือ take เดียวและ take สุดท้าย เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะแบบเขาจะให้เราแบบเลย late ไปได้ไหมเพราะมันก็จะมีค่าปรับค่าชาร์จค่า overtime อะไรอย่างเงี้ยครับน้องพี่เลียวเนาะครับเป็นไงบ้างพี่ นางเอกใหม่
น้องโบ
อ่า หนังนางเอกหนัง
อ๋อหนังเรื่องแรกก็สนุกค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ แล้วก็เอออยากจะให้ทุกคนค่ะมาดูนะคะ รักไม่เป็นภาษาพวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนเต็มที่มากจริงๆค่ะเรื่องนี้ ครับ
ค่ะเรื่องนี้เรื่องนี้สร้างสีสันในเรื่องนี้
สร้างสีสันรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อคนที่นำความรู้สึกให้เอ่อสำหรับวัยวัยสูงหน่อย สาวๆวัยสูงหน่อยเออก็จะมีหลาย ๆ วัยหลาย ๆ
สายฝอสายฝอ
สายฝอได้ได้ผอเป็นฝรั่งงี้เออก็จะมีความ relate ได้กับนะวัยนั้นค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ก็เอ่อเป็นเป็นการถ่ายหนังเรื่องแรกนะครับที่ที่ผมได้ไปถ่ายแล้วแบบเป็น location ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรเงี้ยก็จริงๆผมสร้างวีรกรรมมาเยอะเลยฮะ
โอ้อย่าให้เมาค่ะ
เหรอลืมของเก่ง
ใช่
พาสปอร์ตลืม
โทรศัพท์ลืม
ลืมโทรศัพท์ลืมพาสปอร์ต
ลืมบนเครื่องบิน
ลืมเสื้อ
ใช่ฮะคือเดี๋ยวใจเย็น คือ character ผมมันเป็นแบบเป็นรุ่นพี่ของตัวนางเอกใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไปทริปนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วผมไม่ใช่คนนั้นเลยอ่ะผมแบบลืมของลืมทุกอย่างทุกคนต้องมาดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบกองนี้แบบทุกคน friendly อ่ะแล้วก็เหมือนเนี่ยเนี่ยเราอ่ะเราอ่ะ
มันมีแต่วัยรุ่นไงมันก็เลยแบบสนุก
ใช่อ่ะใช่อ่ะมันเหมือนแบบได้เจอแบบพี่เพิ่มเลยครับเจอพี่เจอเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ซื้อไม่ได้แล้วฮะขอบคุณพี่เลียวฮะ
ขอบคุณพี่เลียวขอบคุณพี่เลียวค่ะ
ได้ได้ได้เอาเลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อ่ะของผมก็
ภาพยนตร์เรื่องนี้
จริง ๆ ตอนไปถ่ายอย่างที่พี่ฟรอยด์บอกหมดเลยเพราะมันต้องทำงานแข่งกับเวลาทั้งหมดครับ แล้วก็จริง ๆ แล้ว คือเวลาในการถ่ายทำมันน้อยมาก เรานัดกันหกโมงฮะถ่ายได้ถ่ายแปดโมง
เออเพราะว่า
เพราะรอเรื่องแสงอีกแล้วแสงให้นู่นหมดเร็วสี่โมงดังนั้นการแข่งกับเวลานั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายครับ
ใช่ ใช่
แต่ว่าสิ่งที่สนุกหลังจากการถ่ายก็คือการที่นักแสดงได้ไปเที่ยวด้วยกัน
เออเพราะว่าเราอยู่ในลอนดอนนะที่พักเราอยู่ใน center แล้วเราแบบจะไปไหนมาไหนก็สะดวกนั่ง
ใช่
tube อะไรไปง่ายครับ
ใช่ฮะ
เฮ้ยพี่พี่เลียวอยู่ไหน
พี่เรียวอยู่ข้างหลัง
เราไปพูดข้างหลังทำไมมันตรงนี้อาจารย์
มันเป็นการวิธีการกำกับแบบหนึ่งคือการแพ็คให้นักแสดงได้อยู่ร่วมกันคือสร้างความสนิทสนม วิธีง่ายที่สุดเลยคือจับมันใส่เข่งหรืออะไรสักอย่างแล้วให้มาเที่ยวอยู่ด้วยกันเนี่ยเขย่ากันสักสองสามวันมันก็มันทำให้ความเนื้อเนื้อเชื่อใจในการที่จะเล่นหนังด้วยกันมันง่ายขึ้นแบบแบบพอเช้าวันต่อมาคุณพระมันรู้จักกันแล้ว
ครับ อืม อืม
โอ้ง่ายสบายคนกำกับเลย
ครับ ก็เหมือนเวิร์กช็อปไปในตัว
พี่เลียวค่ะพี่เลียวค่ะครั้งนี้นี่เดินทางไปถ่ายถึงเมืองนอก
ครับผม
คืองบประมาณนี่สูงค่อนข้างสูง
ไม่จริงนะ ลอนดอนไม่ได้แพงนะครับผมผมว่าผมว่าถูกกว่าภูเก็ตนะ
โอ้
คือแพงที่ตั๋วเครื่องบินครับ คือภูเก็ตอาจจะตั๋วเครื่องบินถูกกว่า แต่พื้นที่ในลอนดอนหรือการขออนุญาตการถ่ายทำเนี่ย ผมว่าไม่ ไม่ได้แพงกว่าเมืองไทยนะครับ เพราะตอนนี้คือผมว่าราคาถ่ายทำ ทั่วโลกเนี่ยกลับมา base ใกล้ ๆ กันนะครับ base ใกล้ ๆ กันแล้ว เพราะว่าทุกคนอินเทอร์เน็ตมันสื่อสารครับ คือสามารถเปิดเช็คได้ในอินเทอร์เน็ตครับ เอฟ ที เอ ของลอนดอนหรือว่าในนิวยอร์กหรืออะไรอย่างเงี้ยนะราคาไม่ไม่แตกต่างครับ เพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่เดินทางที่ที่แตกต่างคือรถตู้ครับรถตู้ที่ที่นั่นคือล็อตแรกผมเสียค่ารถตู้แปดแสนน่ะ สิบสี่วัน สิบห้า วันแปดแสนค่ารถตู้แพงที่สุดในกองของผมคือรถตู้ครับ
อืม
สุดท้าย
แพงแพงกว่านักแสดง
เราคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ผมผมมีความสุขนะ ผมมีความสุข ถ้าเปรียบเทียบผม เหมือนผมทำหนัง Dream Team มาแล้วผมผมหลงรักเด็ก เด็กเล็ก ๆ ที่เล่น Dream Team นะ เรื่องนี้ผมก็หลงรักตัวแสดงนะเพียงแต่ว่าผมผมคงอายุเยอะคงคงไม่ได้ไปเล่นอะไรกับเขาเท่านั้นเองเท่านั้นแต่จริงๆผมหลงรักนักแสดงชุดนี้คือทุกคนมี ทุกคนมีลักษณะเฉพาะตัวมี movement เฉพาะตัวมีวิธีการเล่นไม่ต้องไม่ลอกกันเลย เป็นเป็นนักแสดงที่แบบ มีตัวตนแบบเออแข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ฝากหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
โอ้ผมผมฝากนักแสดงชุดนี้ครับ ผมผมชอบนักแสดงชุดนี้มากผมผมภูมิใจเสนอนักแสดงชุดนี้มากเลยครับ ออยโบปริม น้องแม็กเคลเลนแอรินแอรินแอรินจ่ายมาจ่ายมาแอรินครับแอแอรินเป็นน้องแอร์เพิ่งเจอกันงานแรกนะแอรินเต็มที่มากอะ
ครับ
แอรินแบบภาษาอังกฤษเก่งมากอะอะไรเงี้ยอิจฉา พูดไม่ได้อะมันก็อิจฉา
เขาเขาฉายเมื่อไหร่คะย้ำอีกที
สามสิบเอ็ด นี้แน่ๆนอนนะครับ
สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับ
ครับผม